สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้ก็เรามาถึงท่าเรือแล้วนะคะ
แทนที่กูก็บ่ฮู้เรื่องหรอก เห็นมัน
เริ่ม นี่นะคะ FC
เออ ตอนมาลงเรือข่อยก็ขึ้นตาทานี่ล่ะ
อ๋อเหรอ
เอา ไล่อยุติยาย
เออว่าเป็นหยัง FC ข่อยตามสบายฟรีสไตล์
เสียงหัวว่าเกรงใจ
ไม่เป็นไร เนี่ยไลฟ์อันนี้ก็ถ่ายคลิปด้วยนะนี่ ถ่ายคลิปด้วย โอ้ยเรือมาแล้วบอก โอ้ยคนเยอะเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นมาแปลบุญกฐินบอก แปลบุญกฐินป่าปากับบ่ป่าน ทำไมคนเยอะมากเดินสวนกันยิ่งกว่าอะไรอีก โอ้เรือเต็มเถอะ โอ้ยคนพี่น้องเอ้ย FC จ๋ามาเด้อมาเด้อ ท่าแรกก็น่าจะเป็นอันนี้มันหนูมันมีสองฝั่ง ซ้ายมือกับขวามือ ไปล่องเรือ มาล่องเรือนะคะ FC นี่ มันมีตั้งหลายฝั่งไม่รู้เราลงท่าไหนฝั่งไหน
对，过来，对。
โอ้ยคนเด้อพี่น้องเลยหลายคักหลายแน่ ได้แล้วเหรอลูกนี่มันมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ไม่นู่นนู่น
เจอแล้วใช่ไหม
ท่าแรกสองเลย
อ๋อนี่เหรอ
ไปมันสีน้ำเงินน่ะอันนั้นน่ะ
อ๋อ
ข้างในน่ะ
โอเค
เขาต้องลงเรือสปีดโบ๊ทไง
อ๋อไปลงเรือสตีฟเสร็จแล้วถึงไปขึ้นเรือใหญ่ใช่ไหม อ๋อเรือนี่เขาไปส่งเราขึ้นเรือใหญ่บอก นี่ไงมาถึงแล้ว FC มีแต่คนดังๆมาทางนั้นเลยนะนี่ นี่มีแต่คนดังๆมาเที่ยวนะคะ นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ เราก็จะลงแล้วก็ไปขึ้นเรือใหญ่อยู่ทะเลนะคะ
เขาบอกว่า
ไหนล่ะน้องเขาไปไหน
ทางนี้นางไงบอกว่าทางนี้แล้วเขามองจากนี้เป็นซ้ายใช่ไหม
เห็นไหมแต่ละคนหาท่าเรือตัวเองไม่เจอแต่ละคน อ้าวน้องโบไปไหนล่ะ
ฝั่งนี้มันขวามือ
อ้าวไปไหนล่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเออใช่เขาก็เลย
ลงมาเมื่อกี้หายไปไหน
ยาวเหมือนนอกเด็กก่อนเนี่ย
อ้าว โอ้คนหลายเด้อพี่น้องเลย เขาบอกว่ายายอันนี้แหละล่ะไปใส่แบบนี้คือบ่เห็นคน ยางลงมาไวๆหายไปใส่หรอ เอ้า โบไปไหนนี่ ยายก็หาหนูพ่อ
รอ10 นาที
ยายหาหนูไม่เจอนั่นนี่ ยายก็ว่าเอ๊ะหนูไปไหนหนูไปไหนคนว่า
ต้องมาถ่ายหนู อย่ามาถ่ายหนู
หนูไปไหนหนูไปไหนฮะเราก็โอ้ย
อย่ามาถ่าย
โอ้ ลงตรงนี้นะคะ FC โอ้มันมีหลายฝั่งเนาะคนก็เลยนี่มาดูเอานะหลายฝั่งมาก เดี๋ยวเรารอเรือนะมานะ เราขึ้นเรือนี้ไปเสร็จเราก็ไปต่อเรือใหญ่นะคะ FC นะคะคนเยอะมาก มันมี2-3ท่าอู้มีหลายท่ามากเลยแต่ว่า ของใครไปลำไหนลำไหนแค่นั้นเองมีหลายท่านะ สุดสะพานนี้เลยนะคะ FC นะคะ สุดสะพานนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอเรือมารับ นู่นเรือที่เราจะล่องลำใหญ่ๆอยู่กลางแม่น้ำนู่นนะ FC ลำใหญ่ๆอยู่กลางแม่น้ำนู่น โอ้ย ของเราจะลงก็อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยายจะไปถ่ายตรงนู้นให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูเรือนะคะที่เรารอ ป้าถอนค่ะ นี่กำลังมาแล้วไม่รู้ใครจะได้ลงมั่งคอยดูนะคะ เรือใหญ่รออยู่กลางแม่น้ำนู่น เรือเล็กมารับก่อน ยังไม่ใช่ลำนี้นะ ยังไม่ใช่
เสียบตาไม่ได้ใส่แว่น
เหรอไหนหนูบอกว่าหนูมาอยู่
แต่
อ๋อ โอ้รออันนี้ของใครเนาะใครจะได้ลงอันนี้ คนเยอะมากนะคะ FC ป้า คนปันบาสเปลบุญกฐินอาป่าเถอะ โอ้คนเยอะจริงๆ แต่ละลำก็เขาก็แยกย้ายไปขึ้นของใครของมันเนาะใครจองลำไหนก็ไปลำนั้นนะคะ มันไม่มีที่ร่ม มันไม่มีที่หลบแดดหลบอะไรเลยนะต้องมายืนรอตากแดดรอเลย โอ้โห มาเป็นลืมๆเลยนะ FC หลั่งไหลมาเพียบเลย แต่เรือยังไม่มานะ อันนี้เขามาเป็นคณะทัวร์ ถ้ามีคนถือไม้ธงแล้วก็เขามีหัวหน้าทัวร์นำเที่ยว เขามากับทัวร์นำเที่ยว เรือของเรายังไม่มานะ เกือบมาไม่ทันนะ พากันซิ่งมามอเตอร์ไซค์นะ ไม่ได้เอารถยนต์มานะ ถ้ามารถยนต์ก็คือไม่ต้องไปแล้ว รถติดจน ขนาดมามอเตอร์ไซค์นะ โอ้โห รถติดมากเลย นู่นมาอีกแล้วหนึ่งลำ แต่ไม่รู้เราจะได้ลงลำไหน หิวข้าวแล้วเด้อพี่น้อง พอดีเจ็บท้องก็ไปกินข้าวอยู่พุ้น เจ็บท้องไปกินข้าวอยู่ในเรือพอดีเลย ใครจะได้ลงลำไหนเนาะ
เดี๋ยวรอบหน้าพาไปเกาะล้าน ฮะ อันเนี้ยลงชื่อยัง
เยอะมากเลย ไม่รู้จะได้ไปลำไหนเด้อ ลำไหนของเรา
อันไหนอะเรือเรา
ยังไม่รู้ว่าได้ไปลำไหนนะคะ
มันเป็นวันหยุด อย่างนี้แหละคนเยอะ ก็เขาไปนั่งตกหมึกกัน น้ำมันนิ่งไง ดูน้ำมันไม่แรง
ที่เห็นปลาก็
ลูกค้าโอเชียนฟังชื่อนะคะ คุณเมย์ค่ะ คุณเมย์สี่ท่านนะคะ
ดีนะเอาหมอนมาไว้
คุณณัฐพรค่ะ สองท่าน เดี๋ยวลงลำ
โอ้ เราได้ไปลงแล้วนะคะ FC